สวัสดีครับผมธนพงศ์อมรศินสว่างประธานบริหารบริษัทในเครือการทีเปอร์ครับวันนี้คุณเป็นคนคนหนึ่งไหมครับที่ต้องออกทำงานแต่เช้าใช้ชีวิตอยู่บนท้องถนนมากกว่า2อสาชัว่วโมงคุณเป็นคนคนหนึ่งไหมครับที่กำลังพยายามสร้างความสุขสร้างความฝันให้กับครอบครัวของคุณแต่ก็ย,ยังไม่ได้สักทีคุณเป็นคนคนหนึ่งไหมครับที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในบ้านที่คุณต้องอยู่ไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ในบ้านที่คุณอยากอยู่คุณเป็นคนคนหนึ่งไหมครับ ที่ยังต้องใช้รถที่คุณต้องขับครับและก็ยังไม่ได้รถที่คุณอยากครับคุณเป็นคนคนนึงไหมครับที่กำลังตามหาสุขภาพที่ดีกำลังกังวลอยู่กับภาวะของฝุ่น PM 2.5แล้วก็วิกฤตของโควิด1 9ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปครับเรามีทางออกก r a n ิ t i p p e r ครับเป็นโมเดลธุรกิจสมัยใหม่ครับที่สามารถตอบโจทย์ชีวิตของคุณได้อย่างร0 0เราสามารถ สร้างพื้นที่ใหม่ให้คุณมีสุขภาพที่ดีสามารถสร้างพื้นที่ใหม่ให้คุณมีเวลาให้กับครอบครัวและรวมไปถึงรายได้ที่สามารถให้คุณนำไปแก้ปัญหาต่างๆในชีวิตได้คุณจะมีเวลาให้กับครอบครัวคุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้นสามารถสร้างความสุขแล้วก็ตอบโจทย์ความฝันของคุณได้แบบร้อยเอร์เซธุรกิจการทิปเปอร์คุณไม่จําเป็นต้องลงทุนสูงครับคุณสามารถใช้เงินเพียงหลักร้อยครับแล้วก็สามารถสร้างไรายได้หลักล้าน เรามีระบบนำพาสู่ความสำเร็จซึ่งเราเรียกว่าระบบ G-Power s y s t e m คุณไม่จำเป็นต้องมีความรู้คุณไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์คุณสามารถก้าวสู่ความสำเร็จได้อย่างง่ายดายในมุมของสินค้าเองบริษัทเรามีสินค้าที่มีราคาไม่แพงครับคุณภาพดีเนื่องจากเรามีโรงงานผลิตอาหารเสริมเป็นของตนเองครับในมุมของผลลัพธ์ครับผมกล้าการันตีครับเรามีผลลัพธ์มากมายจากผู้ใช้สินค้า และนี่คือผู้ประสบความสำเร็จกับ g r รนด์ทิ p เปอครับใช้เวลาไม่ถึง1ปีสร้างไรายได้7หลักเพียงแค่คุณเดินตามระบบของเราครับ G Power System คุณก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายได้ ถ้าคุณเป็นคนคนนึงครับที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากมีความสุขในทุกๆวันติดต่อคนที่ส่งคลิปนี้มานะครับมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราครับ GrandTipper ให้คุณมากกว่าการท่องเที่ยว